วันนี้จะมาพูดถึง self care หรือว่าการดูแลตัวเอง หก ประเภทนะคะ เวลาที่เราคุยกันทั่วไปเรื่องของ self care การดูแลตัวเองเนี่ยนะคะ เราก็มักจะนึกถึงแค่ด้าน physical หรือว่าด้านร่างกายเพียงอย่างเดียวนะคะ แล้วเราก็จะนึกถึงการทานอาหารดีๆ การไปออกกำลังกายนะคะ การดูแลสุขภาพทั่วไปนะคะ แต่ความจริงแล้วเรื่องของ self care เนี่ยมันมีทั้งหมด หก ด้านด้วยกันนะคะ นึกถึงถ้าหากว่าเราสนใจด้านร่างกาย เราพาตัวเองไปทานอาหารดีๆ เป็นสายสุขภาพออกกำลังกายนะคะ แต่เรากลับมีความสัมพันธ์ที่ toxic ในชีวิต เรากลับมีความคิดลบๆเกี่ยวกับตัวเอง เรากลับเอาตัวเองไปไว้ในสิ่งแวดล้อมที่เราไม่ happy นะคะ ไม่ได้สร้างความเป็นอยู่ชีวิตที่ดีเนี่ยนะคะ อันเนี้ยก็เราก็จะไม่ได้มีสุขภาพจิตสุขภาพกายที่ดีแล้ว เพราะว่าถือว่าเราไม่ได้ดูแลตัวเองให้ครบทุกด้านนะคะ เราอาจจะเหมือนดูแลด้านร่างกายดี แต่ด้านอื่นๆเนี่ยมันกลับกลายเป็นติดลบหมดเลยนะคะ ทีนี้ self care มีด้านอะไรบ้างวันนี้จะมาสรุปให้ฟังนะคะ อันที่หนึ่งก็คือ physical ที่ได้พูดถึงไปแล้วก็คือ self care ด้านของร่างกาย อันนี้ค่อนข้างจะตรงไปตรงมานะคะ แล้วก็ไม่ได้เป็นโค้ชสายสุขภาพ เพราะฉะนั้นคงจะไม่ได้ลงรายละเอียดเรื่องนี้มากนะคะ อันที่สองคือ self care ด้านความสัมพันธ์หรือว่า relationship นะคะ อันนี้สรุปสั้นๆก็คือหมายถึงการที่เราเนี่ยมีการคัดกรองนะคะความสัมพันธ์ที่ทำให้เรามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี ที่มีสุขภาพจิตที่ดีนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ส่งเสริมให้เรามีชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะเช่นการเลือกคบเพื่อนที่หวังดีกับเราและคิดบวกแล้วก็ช่วยให้เราเป็นคนที่มี mindset มีทัศนคติที่ดีมากขึ้นในชีวิตนะคะเป็นคนที่ดีมากยิ่งขึ้นอันนี้เป็นต้นนะคะ self care ที่สามคือด้านความรู้สึกด้านอารมณ์ความรู้สึกหรือว่าที่เราเรียกว่าแบบด้าน emotional นั่นเองนะคะนั่นก็คือการที่เราเป็นฝึกที่จะให้ตัวเองเป็นคนที่มีความฉลาดทางอารมณ์มี eq ที่ดี รู้ทันอารมณ์ตัวเอง รู้ว่าตอนนี้เรารู้สึกอะไรอยู่ในร่างกายของเรา แล้วก็ที่ไปที่มาของอารมณ์เหล่านี้มาจากอะไรนะคะ แล้วเมื่อเราเข้าใจแล้วเราก็กลับไปแก้ปัญหาที่ต้นเหตุอะไรเงี้ย ก็จะเป็นเรื่องของการดูแลอารมณ์ความรู้สึกของเรานะคะอันที่สี่คือ self care ด้านความคิดหรือว่า cognitive นะคะ การที่ยกตัวอย่างง่ายๆ คือการคิดบวกกับคิดลบแล้วนะคะ คือการที่เราคิดลบหรือว่าเป็นคนที่ negative thinking หรือว่า pessimistic เนี่ย มองโลกในแง่ร้ายเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ย นอกจากพอคิดร้ายแล้วเราก็จะเห็นอะไรคะในโลกใบนี้ตื่นมาตอนเช้านะคะ ถ้าเราคิดลบนะคะ เราก็จะเห็นแต่สิ่งที่ลบๆนะคะ เพราะความเป็นจริงในโลกมันก็มีสิ่งลบๆอยู่จริงๆ มันมีทั้งสิ่งที่เป็นบวกและสิ่งที่เป็นลบ เมื่อเราคิดลบเราก็จะเชื่อว่ามันจะเกิดสิ่งที่ลบๆกับตัวเรา เราก็เลยจะไปสังเกตเห็นสิ่งเหล่านั้นมากขึ้นนะคะ พอเราคิดลบอารมณ์เราก็จะลบไปด้วย ส่งผลไปถึง emotional ของเราอีกนะคะ แล้วก็ emotion เอ่อ thought ความคิดแล้วก็อารมณ์เหล่านี้ก็ส่งผลไปที่การตัดสินใจ ว่าคนวันนั้นฉันจะเป็นคนแบบไหน ฉันจะคุยกับเพื่อนด้วยอารมณ์แบบไหนนะคะวันนั้นฉันจะแบบมีความสุขหรือมีความทุกข์นะคะแล้วก็ส่งผลไปถึงการกระทำการวางตัวต่างๆในชีวิตของเรานะคะ นำมาสู่ผลลัพธ์อีกนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ส่งผลยาวไปไปจนถึงทุกเรื่องในชีวิตของเรานะคะรวมไปถึงความสัมพันธ์ของเราด้วยนะคะ ทีนี้ก็จะเห็นได้ว่าแต่ละด้านมันส่งผลกันหมดถูกไหมคะถ้าเกิดก็คุณจัดการเรื่อง cognitive ความคิดของคุณได้ไม่ดีก็คือเป็นคนคิดลบนะคะคุณก็จะไปดึงดูดความสัมพันธ์คนที่คิดลบคล้ายๆกันเข้ามาในชีวิตนึกออกไหมคะแล้วเวลาที่คุณอยากจะไปคบกับคนที่เขาทัศนคติดีคิดบวกคนแบบที่คุณอยากคบเขาก็จะไม่อยากคบกับคุณนะคะเพราะว่าคุณมีแต่คิดลบหรือมีแต่เรื่องที่แบบเป็นเรื่องที่แบบมันมันเหมือนแบบเป็นทุกข์หรือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณดีมากยิ่งขึ้นถูกไหมคะอ่ะคุณก็จะไม่สามารถดึงดูดความสัมพันธ์ในแบบที่คุณอยากมีเข้ามาในชีวิตได้อีกนะคะด้านที่ห้าก็คือ self care ในเรื่องของ environment นะคะหรือว่า สิ่งแวดล้อมรอบตัวเราหรือว่าอีกคำนึงที่นำมาจะเรียกก็คือ ecosystem นะคะนั่นก็คือระบบนิเวศหรือว่าสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเราซึ่งมันหมายถึงบ้านมันหมายถึงทุกอย่างที่อยู่ในไลฟ์สไตล์ในชีวิตของคุณมันหมายถึงโต๊ะทำงานของคุณมันเป็นแบบไหนนะคะมันหมายถึงทุกอย่างบรรยากาศที่อยู่ในบรรยากาศรอบตัวคุณนะคะว่ามันเป็นแบบไหนมันทำให้ส่งเสริมให้คุณมีสุขภาพจิตกายที่ดีหรือเปล่านะคะถ้าใช่ก็แปลว่าอ่ะคุณมี self care ในด้านของ environment ที่ดีแต่ถ้าไม่ใช่นั่นแปลว่าคุณละเลยไม่ได้ใส่ใจหรือว่าคุณอาจจะไม่เคยรู้จนคุณได้มาฟังบทสนทนาเนี้ยว่าอ๋อสิ่งแวดล้อมมันเกี่ยวกับเรื่องของ self care ของเราด้วยนะคะ อันที่หกก็คือ self care ด้านจิตวิญญาณหรือว่า spiritual นะคะซึ่ง spiritual เนี่ยไม่ได้หมายถึงศาสนาเพียงอย่างเดียวนะคะเพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้นับถือศาสนานะคะแต่ว่าเชื่อในเรื่องของจิตวิญญาณนะคะซึ่งนิดาก็เป็นหนึ่งในคนกลุ่มนั้นนะคะที่น่าเชื่อในเรื่องของจิตวิญญาณนั่นสำหรับความหมายแต่ละคนก็อาจจะแตกต่างกันไปสำหรับนิดาจิตวิญญาณก็คือการที่คุณรู้ว่าคุณมีเป้าหมายอะไรในชีวิตนี้นะซึ่งมากไปกว่าแค่ประโยชน์มากไปกว่าแค่เป้าหมายในการทำให้ชีวิตของคุณดีมีความสุขมันหมายถึงแบบคุณอยู่ในโลกใบนี้แล้วคุณมี มีเป้าหมายอะไรในการทำให้โลกใบนี้มันดียิ่งขึ้นนะคะคุณจะมอบอะไรสิ่งดีๆให้กับคนอื่นบ้างอาจจะเป็นคนในครอบครัวอาจจะเป็นคนรอบตัวคุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานนะคะอาจจะเป็นคนในธุรกิจคุณนะคะหรือสิ่งที่คุณทำมัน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 มีประโยชน์อะไรกับโลกใบนี้นะคะแล้ว ใครที่ชอบคอนเซปต์ของอิคิไกอ่ะนั่นก็คือเป็นอะไรที่เชื่อมโยงกับเรื่องของ spiritual ด้วยเช่นกันนะคะมันคือการพัฒนา ทางจิตทางความดีทางจิตวิญญาณของคุณเนี่ยนะคะ ซึ่งหลาย ๆ ครั้งมันก็สำหรับบางคนก็คือจะเป็นเรื่องของศาสนาด้วยนะคะ ก็ในเรื่องของ spiritual อะค่ะ เราก็ต้องมีการดูแลตัวเองในเรื่องนี้ด้วยนะคะ ก็ทั้ง หก ด้านนี้ค่ะ จะรวมกันออกมาเป็นเรื่องของ self care นะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนได้ไปคิดทบทวน แล้วก็จดเขียน journal ก็ได้ค่ะว่า เรารู้สึกว่าอะไรที่มันเป็นลบอยู่ที่มันฉุดให้ self care ด้านนั้นของเรามันแย่ลงทำให้เราดูแลตัวเองได้ไม่ดีนะคะ แล้วถ้าเราจะพัฒนา self care ในด้านนั้น ดูแลตัวเองให้ดีมากยิ่งขึ้น รักตัวเอง แล้วก็ดูแลให้ให้ด้านนั้นๆของเรามันดีขึ้นอ่ะ เราต้องทำอะไรบ้างนะคะ เอาอะไรออกไปแล้วเอาอะไรเข้ามาบ้างนะคะ ก็สรุปมันจะมีด้านร่างกาย ด้านความสัมพันธ์ ด้านความรู้สึก ด้านความคิด ด้านสิ่งแวดล้อม แล้วก็ด้านจิตวิญญาณนะคะ ก็ฝากให้ทุกคนลองไปคิดทบทวนตกผลึกนะคะ แล้วทำแบบฝึกหัดกับตัวเองกันดูค่ะนะคะ ซึ่งกุมภานะคะ ปี สองพันยี่สิบสี่ ตอนนี้เปิดรับลงทะเบียนแล้วนะคะ กับ Workshop ที่ชื่อว่า eq Advantage นะคะ มาพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ วุฒิภาวะทางอารมณ์นะคะ กัน ซึ่ง eq ที่ดีมันไม่ได้แปลว่าแค่เป็นคนใจเย็น เป็นคนไม่ทะเลาะกับใคร เป็นคนไม่ขัดแย้งกับใคร ไม่ได้แปลว่าแค่เป็นคนอารมณ์ดี อารมณ์แจ่มใส อันเนี้ยไม่ใช่ความหมายของคำว่ามีความฉลาดทางอารมณ์ ไม่ได้หมายถึงสิ่งที่เราเรียกว่ามีวุฒิภาวะทางอารมณ์นะ เพราะฉะนั้นนะคะ มาพัฒนา eq ที่เป็นของแท้ๆกันนะคะ อย่างถูกวิธีนะคะ แล้วก็เอาไปใช้ได้จริงนะคะ แล้วก็ eq เมื่อเราพัฒนาเราก็ได้ยินกันมานานแล้วว่าถ้า eq ดีคุณจะเจอผลลัพธ์ที่ดีในทุกด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ ความสำเร็จหน้าที่การงาน คือมันส่งผลต่อทุกเรื่องค่ะนะคะ เพราะเราก็ได้ยินกันมาพักนึงใช่ไหมว่า ไอ คิว สูงเนี่ย แต่ถ้า eq ไม่สูงเนี่ย มัน มันไม่ได้ทำให้คุณจะเจอผลลัพธ์ที่ดีในชีวิตนะคะ สิ่งที่สำคัญมากกว่า ไอ คิว อ่ะ ก็คือ eq นะคะ วุฒิภาวะทางอารมณ์ ความฉลาดทาง ทางด้านอารมณ์นะคะ หรือว่าที่เราเรียกว่า emotional intelligence นั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันทั้งสองเรื่องนี้แหละ ทั้ง emotional intelligence แล้วก็ emotional maturity นะคะ แล้วก็ เพื่อสุดท้ายเราก็คงไม่ได้จะเรียนรู้ไปเพื่อจะไปอยู่กับมันเฉยๆ เราก็อยากจะเรียนรู้เพื่อที่เราจะพัฒนาผลลัพธ์ในทุกด้านของชีวิตของเรานะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันใน Workshop สองวันเต็มเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ใครสนใจสอบถามลงทะเบียนปรึกษากันก่อนได้เลยนะคะ ที่ ไลน์ แอท coachnida นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ทุกคนอย่าลืมไปติดตามดูคอนเทนต์อื่นๆนะคะ ในเรื่องของ self care ในเรื่องของ emotional intelligence ในเรื่องของ mental fitness นะคะอ้อเรื่อง mental fitness ก็จะเป็นอีกอย่างที่เราจะพูดถึงใน Workshop ด้วยนะคะทำยังไงให้คุณมีความแข็งแรงทางจิตใจความคิดที่ดีนะคะ ซึ่งสำคัญมากและเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จในทุกด้านของชีวิตเรานะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันเดือนกุมภานะคะ แล้วก็กดแชร์กันด้วยค่ะ จะได้ช่วยกันให้ทุกๆคนนะคะ ได้พัฒนาตัวเองพัฒนาความคิดแล้วก็มีจิตใจที่แข็งแรง แล้วก็สร้างสิ่งดีๆให้กับชีวิตของเราได้ค่ะ